อินเทรนด์ดีไซน์สวัสดีครับโอเค วันนี้ยังไงครับพวกเราคือยังไง <coughs> เจ็บคอ
วันนี้พวกเยอะขึ้นครับ
โอเคคือหลังจากที่เราติดป้ายนะครับประกาศรับสมัครงานไปแล้วนะครับปรากฏว่ามีหน่วยซิลหน่วย adventure เข้ามานะครับ มีบันทึกอยู่นะโอเคมี เพื่อนๆที่สนใจเข้ามาร่วมงานนะครับก็เราก็เอาทำมาเป็นคลิปให้ดูเลยนะครับถึงเอาง่ายๆถึงร่างกายจะไม่สมประกอบซึ่งของเดิมมันก็ไม่สมประกอบอยู่แล้วบวกของใหม่มาก็หนักเลยคราวนี้ไม่สมประกอบหนักกว่าเดิมอีกนะครับทีนี้ เราเลยบอกเพื่อนๆว่าความพิการทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้เป็นปัญหามันไม่ได้เป็นอุปสรรคนะครับในการทำงาน ไม่เป็นอุปสรรคในการทำงานยังไงอ้าวเริ่มเลย คนแรกคือชื่ออะไรครับอ้าวแนะนำตัวหน่อย
อะไรนะพี่
แนะนำตัว
อ๋อ
หน่อย
ชื่อมอนครับพิการทางหูครับผม
โอเคพิการทางหู
ครับ
โอเคครับไหนแสดงตัวหน่อย
ชื่อบอลครับหัวใจพิการครับไม่ค่อยมีใครรักครับอยู่บ้าน
โอเค
ผมชื่อตู้ครับ ตาบอดสีครับมองไม่ค่อยเห็นสีครับ
แม่งออฟฟิศแม่งมีแต่คนพิการนะหาเฮ้ยเอาไอคนนี้
ชื่อยาครับพิการทางสมองครับ
มันเป็นยังไงสมองเป็นไง
ความจำเสื่อมครับใครสั่งงานก็จำไม่ได้ครับ
โอ้โห
โดนด่าทุกวันเลยครับ
โอเค อ้าวคนนี้ล่ะ
ชื่อบอยครับพิการทางสายตาครับ
ไหนดูใกล้ๆหน่อยของจริงอันนี้ของจริงเนี่ยตาบอดข้างนึง
แต่งานเต็มร้อยครับ
ฮะ
ฝากธนาคารไหมครับ
แต่งานเต็มร้อย
อ๋อจะอ้าวคนนี้คนสุดท้าย
สวัสดีครับตั้มครับ พิการทางแขนครับ
ไปโดนอะไรมา
โดนเมียเตะครับ
หนักเลย ก็เอาง่ายๆครับเพื่อนๆคือ เอาเห็น เดี๋ยวดูกองชัดก็คือร่างกายเนี่ยอาจจะเขาเรียกว่าไม่เต็มร้อยนะครับอันนี้ก็คือเรื่องจริงๆแต่มันไม่ได้เป็นอุปสรรคนะครับอย่างเนี้ยคือตาไม่มีข้างหนึ่งนะครับก็ถามว่าทำงานได้ไหมทำได้นะครับแต่ว่าเพื่อนๆถ้าเกิดมี2มือ2แขนคือร่างกายครบๆนะครับก็อย่าไปท้อแท้ของเราเราพิการขนาดนี้เรายังทำงานได้ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
ก็คลิปนี้นะครับเป็นแรกเริ่มก่อนละกันเขาเรียกว่าเป็นน้ำจิ้มก่อนเดี๋ยวมันจะทยอยมาพอดีวันนี้ผู้จัดการต้องรีบไปประชุมต่ออีกที่หนึ่ง <laughs> ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยมีคอนเทนต์อะไรแปลกๆใหม่ๆให้เพื่อนๆดูแล้วกันคลิปนี้เราเอาเรื่องจริงๆมาให้ทุกคนได้เห็นนะครับโอเคคลิปนี้ตอนนี้ก่อนสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบายไปแล้วโอเค